พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานงานวันร่วมจิตเสริมพลังใจให้เยาวชนประจำปี 2552 วันนี้เวลา 16:42 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตทรงเป็นประธานงานวันร่วมจิตเสริมพลังใจให้เยาวชนประจำปี 2552 ในการนี้ได้ประทานเข็มพุ่มเพชรสัญลักษณ์ของมูลนิธิให้แก่ภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งเป็นครั้งแรกจำนวน 29 คนในฐานะประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดผู้เป็นกำลังสำคัญในการดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดโดยออกเยี่ยมและดูแลความเป็นอยู่ของเยาวชนรวมทั้งช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆของเยาวชนและครอบครัวเพื่อให้เยาวชนมีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนซึ่งได้รับทั้งความรู้คู่คุณธรรมเพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติโอกาสนี้ได้ประทานทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสเฉพาะที่ศึกษาอยู่ในกรุงเทพมหานครจำนวน 169 คนสำหรับเยาวชนในต่างจังหวัดที่ได้รับทุนการศึกษาทางมูลนิธิได้จัดดำเนินการผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งนี้เพื่อมิให้เป็นภาระในการเดินทางมายังกรุงเทพมหานคร มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีเมื่อพุทธศักราช 2525 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์และเพื่อแสดงความจงรักภักดีและกตัญญูกตเวทิตาคุณโดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นองค์ประธานก่อตั้งและองค์ประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิทั้งนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสด้วยการมอบทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามูลนิธิได้ดำเนินการมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนที่ด้อยโอกาสทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดปีละกว่า 3,000 คน